เนี่ย
ไม่ได้ เข้าเมืองครั้งแรก
<laughs>
ไปเมืองสะพานลอย
เอาเบิ่ง
ในกรุงเทพ
เอาเบิ่งสะพานลอย
แต่นั่งข้างในไม่ได้เมารถไปนั่งข้างนอก
<laughs> โอ้โห คนสวยเมารถนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทาง ไปเที่ยวไหนสักที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมเนาะตอนนี้ ยังอยู่ในตัวอำเภอกุสุมานนะครับ อยู่ในตัวอำเภอ เดี๋ยวเราไปตรงไหนยังไง เดี๋ยวแวะไหนเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นการพาน้องน้ำเพชรนะครับ สาวลาวมาเที่ยวประเทศไทย ครั้งแรกนะฮะเพื่อนก็ดูตื่นเต้นดีนะครับ พวกเราก็ออกจะตื่นเต้นอยู่นะครับ เพราะว่า มันก็เป็นกันนี่บ้าน
ไม่เคยมา
ไทโซ่เห็นปะ
อ๋อ
ภาษาเดียวกันเขานี่เป็นศูนย์วัฒนธรรมก็เจ้าจัดงานทุกปีนี่
โอ้
การแสดงยังแบบเนี้ยอยู่เนี่ย พุ่นโรงเรียนพุ่น
นั่นไงสะพานลอย
สะพานลอย
<laughs>
<laughs>
ที่ไม่เคยเห็นสะพานลอยแล้วเห็นแล้ว
โอ้ เดี๋ยวพามาถ่ายรูปคู่เนาะ
เออเออ
สะพานลอย
เออ
อย่าเราบ่เคยเห็นสะพานลอยพี่น้อง
เพราะว่าที่เราไม่มี
ไม่มีบ่ อ๋อ เบิดเมืองบ่มีเลยเนาะ
บ่มี ขนาดในตัวเมืองตะเกียกแท้ๆก็บ่มี
อ๋อ
แม่
ถนนมันบ่กว้างมั้งมันก็เลยแบบเขาเจ้าก็เลยบ่เฮ็ดอันนี้เจ้าเบิ่งติล่ะภาคละ4เลน5เลน
แม่แม่
มันกว้างไหม
ค่ะ
ฮะ ข้างหน้ามีอีก 2-3 สะพานลอยไปเรื่อยๆ นี่แหละอำเภอน้อยๆอำเภอบ้านค่อยอ่ะ
อ๋อน้อยบ่เนี่ยใหญ่สุดแล้วสำหรับเคย
ว่า เพิ่นบอกว่าใหญ่นะเพราะ
เอ้าใหญ่สุดแล้วนะ
นี่ตลาดสดเทศบาลตำบลกุสุมาน
เอ้ย ว้าว
อเมซอน มีอเมซอนในบ้านค่อย <laughs> อันนี้โรงเรียนประถมนี่ โรงเรียนประถม สะพานลอยเห็นป่ะสะพานลอย <laughs> อันนี้แหละมองออกกำลังกายพักเล่นนี่ยามแมลงก็เจ้าสิออกกำลังกายเล่นอยู่นี้ ในสวนนี้สวนสาธารณะ ผู้บ่าวเลยเบิ่งผู้บ่าวสีเซล
ใช่
จอดรถเฮี้ยงผู้บ่าวนั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
คันนี้
ที่มันกูว่าคนไทย
จอดข้างผู้บ่าวแล้วบัดนี้เอาผู้บ่าว
เอาไฟแดงเนาะ อ้าวมีไฟแดง
ท่า มี
อ้าวว่าคันเก่านะเนี่ย
อะไร นี่เด้ผู้บ่าวเอาโบกมือใส่ผู้บ่าวนะ
มาเห็นซ้ำ ฮ่าฮ่าฮ่ามาเห็นซ้ำกำลังสิมาโบกมือใส่ผู้บ่าว
บ่
เรากินน้ำอยู่
อย่านะเขา <coughs> ขับรถบ่ฮอดเด้
ฮ่าฮ่า
ฮ้อนบ่วันนี้
ไฟแดงแกมันใหญ่แล้ว
อันนี้มีบ่บ้านเจ้าขายแนวนี้มีบ่
ไม่มี บ่มี
ฮะ
ขายพวงมาลัยพร้อมบ่มี
แม่น ขายพวงมาลัยขายถั่วขายยังนะ มีได้อยู่แถวนี้
แสดงว่าที่เขาไปในเมืองเนาะนี่นะ
แม่นอันนี้ยังบ่ฮอดตัวเมืองในนี่นะ
รักมันเป็นใหญ่อยู่ ใหญ่แฮง โอ้ใหญ่แฮง
เหลืออีกประมาณสัก20ลัก20ลัก20ไปลัก ก็ฮอดเมืองแล้ว
คนจะนายผู้บ่าวที่บ่เห็น
เออเขาบ่เห็นหน้าเลย <laughs>
สิเนี่ยมึงผู้บ่าว สิเอาเมื่อไปพากอีแม่
แต่ที่เขาบอกว่า น้องหานที่เพลงมันบอกดังๆนั่นน่ะไอ้มนแคนห้องอ่ะ ริมฝั่งน้องหานนี่แหละนี่แหละมองนี่เลย สองฟากนี่
นี่ละเนาะ
เดี๋ยวรอส้มตำก่อนนะครับ นี่ครับ มาตักเอาน้ำ
นี่ เขาใส่อันนี้ ใส่ได้ เออ
<laughs> จะตักน้ำแข็งน้ำก้อน ตักเอาเองเลยบริการเอาเอง แม่น
ได้แล้วได้น้ำก้อนสามจอก
ฟรี ปลาได้น้ำก้อนแล้ว
ไปได้จอกเยอะ
ไปครับตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วนะฮะเราก็จะเดินทาง
ฝักไฟอ่อน
ไปไม่ลืมอะไรเนาะ แม่น ขอบคุณเด้อขอบคุณครับ อร่อยเดี๋ยวจะเดินทางไปต่อแล้ว หลังจากที่กินข้าวนะครับ มีร้านขายกาแฟขายชา ได้ยังไหมเนี่ยนะ
ข้าวเหนียวกับเป๊ปซี่
โอ้โห
เอาไว้กินกลางทางเวลาหิวแล้วก็กินข้าวเหนียวกับเป๊ปซี่
ไม่พลาดนะ เออข้าวเหนียวกับเป๊ปซี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แซ่บอร่อยคือเก่า
สุดแซ่บ
<laughs> เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเนาะ คลิปแรกนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดินทางมาแล้วก็กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตรงไหนยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ คลิปนี้ พาสาวลาวมา กินข้าวบ๊ายบาย เพชร
บ๊ายบาย บ๊ายบายเห็นกันทักกันเด้อจ้า
<laughs>
บ่ฮู้ทางไป
บูฮูทางไปมันบอก โอเคครับ